สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Siripan Takonok วันนี้จะมาสรุปการเรียนใน week 3 ค่ะ บทนำและวัตถุประสงค์ของการวัดความสั่นสะเทือน การวัดความสั่นสะเทือนคือการตรวจสอบและวิเคราะห์พฤติกรรมของระบบเครื่องจักรเพื่อยืนยันการออกแบบและหาค่าพารามิเตอร์สำคัญของระบบ เช่น มวล และความแข็งแกร่งทดสอบความทนทานของผลิตภัณฑ์ต่อแรงกระแทกและความล้า ตรวจสอบสภาพเครื่องจักร เพื่อตรวจจับความผิดปกติและความเสียหายตั้งแต่เริ่มต้น พารามิเตอร์หลักที่ใช้วัดได้แก่ ความถี่ บอกว่าสั่นบ่อยแค่ไหน ขนาดการสั่นสะเทือนมีสามแบบ คือ การขจัด ความเร็ว และความเร่ง มุมเฟส บอกความแตกต่างของตำแหน่งที่สั่น โดยความเร็วจะถูกใช้เป็นค่าอ้างอิงหลัก และสัมพันธ์โดยตรงกับพลังงานในการสั่นสะเทือน พารามิเตอร์หลักในการวัดสัญญาณความสั่นสะเทือน พารามิเตอร์หลักที่ใช้ในการวัดสัญญาณการสั่นสะเทือนได้แก่ ความถี่ หน่วยที่ใช้ RPM CPM เฮิรตซ์ ขนาดการสั่นสะเทือน มีการกระจัด ความเร็ว และความเร่ง มุมเฟส แสดงค่าแตกต่างของตำแหน่งชิ้นส่วนที่สั่นเทียบกับจุดอ้างอิงหรือชิ้นที่สั่นอีกชิ้นหนึ่ง ความสัมพันธ์ของการกระจัด ความเร็ว และความเร่ง การกระจัด x เท่ากับ x คอส โวลต์บวกโอห์ม ความเร็ว v เท่ากับลบ w x ไซน์โวลต์บวกโอห์ม ความเร่ง a เท่ากับลบ w กำลังสอง x คอสโวลต์บวกโอห์ม พลังงานการสะสมในการสั่นเป็นฟังก์ชันของความเร็ว ดังนั้น ความเร็วจึงเป็นพื้นฐานสำหรับอ้างอิง การเลือกปริมาณการวัดตามช่วงความถี่ การเลือกปริมาณที่ใช้วัด การกระจัด ความเร็ว หรือความเร่ง มีความสำคัญต่อการวินิจฉัยปัญหาที่ถูกต้อง ซึ่งขึ้นอยู่กับช่วงความถี่ที่เครื่องจักรกำลังทำงาน ความถี่ต่ำ น้อยกว่า 600 RPM นิยมใช้การกระจัด เพราะค่าการกระจัดจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในย่านนี้ การกระจัดที่มากมักบ่งชี้ถึงปัญหาที่เกี่ยวกับความเค้น ความถี่ปานกลาง 600 ถึง 60,000 RPM นิยมใช้ความเร็ว เพราะเป็นค่าที่สัมพันธ์โดยตรงกับพลังงานการสั่น การวัดความเร็วที่สูงมักบ่งชี้ถึงปัญหาความล้าของวัสดุ ความถี่สูง มากกว่า 60,000 RPM นิยมใช้ความเร่ง เพราะค่าความเร่งจะมีความสูงที่สุดในย่านนี้ โดยเฉพาะเมื่อมีปัญหาจากแรงกระแทกหรือแรงที่ป้อนเข้า หน่วยวัดขนาดสัญญาณความสั่นสะเทือน หน่วยวัดเหล่านี้ช่วยให้เราประเมินและเข้าใจลักษณะของสัญญาณได้แม่นยำยิ่งขึ้น Peak Level ใช้สำหรับวัดค่าสูงสุดของการสั่นแบบกระแทก Peak to Peak Level วัดระยะการเคลื่อนที่ทั้งหมด เหมาะกับการพิจารณาช่องว่างระหว่างชิ้นงาน Root Mean Square เป็นค่าเฉลี่ยทางสถิติที่ใช้ประเมินพลังงานของการสั่นสะเทือนโดยรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ Close Factor เป็นอัตราส่วนที่ใช้บอกลักษณะของสัญญาณ Close Factor สูง สัญญาณมีลักษณะเป็นการกระแทกหรือพัลส์ Close Factor ต่ำ สัญญาณมีลักษณะเป็นแบบสุ่มหรือแรนดอม อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดความสั่นสะเทือน เซ็นเซอร์ เป็นเครื่องมือที่ใช้เปลี่ยนแรงหรือการเคลื่อนที่ทางกลให้เป็นสัญญาณทางไฟฟ้า สามารถวัดปริมาณที่เป็นการกระจัด ความเร็ว หรือความเร่ง ขึ้นอยู่กับชนิดและหลักการ แบ่งตามลักษณะการติดตั้ง เซ็นเซอร์ที่สัมผัสกับชิ้นงาน ราคาถูก ใช้งานง่าย แต่มวลของเซ็นเซอร์อาจมีผลต่อมวลรวมของระบบ ตัวอย่าง สเตรนเกจ เซ็นเซอร์ที่ไม่สัมผัสกับชิ้นงาน ตัวเซ็นเซอร์ไม่ส่งผลต่อชิ้นงานการสั่นสะเทือนของระบบ ตัวอย่าง ใช้หลักการเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้า ใช้หลักการดอปเปลอร์ ชนิดของหัววัดสัญญาณ ดิสเพลสเมนต์ ทรานสดักเทนซ์ วัดการกระจัดด้วยหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็ก เพราะสำหรับวัดระยะห่างแบบไม่สัมผัส เวโลซิตี้ทรานสดัก วัดความเร็วโดยแปลงการสั่นเป็นการเหนี่ยวนำไฟฟ้า แอคเคลอโรมิเตอร์ วัดความเร่งโดยอาศัยหลักการแรงกดเปลี่ยนเป็นประจุไฟฟ้า ต้องวัดความถี่ธรรมชาติของหัววัด อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดความสั่นสะเทือน การประมวลผลสัญญาณ ตัวกระตุ้น แอมพลัสแฮมเมอร์ สร้างแรงกระแทกเพื่อหาความถี่ของธรรมชาติของระบบ วิบราเชียนแชค สร้างการสั่นแบบต่อเนื่องหรือสุ่ม ตัววิเคราะห์สัญญาณ อุปกรณ์ที่ใช้บันทึกและวิเคราะห์สัญญาณ เช่น การทำ FFT เพื่อหาความถี่ การประมวลผลสัญญาณ แซมปลิง การสุ่มวัดสัญญาณ แอเลียซิง ปัญหาที่เกิดจากการสุ่มวัดสัญญาณความถี่น้อยไป ทำให้ข้อมูลผิดพลาด การแก้ไข แอเลียซิงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำ ควรเลือกความถี่สุ่มให้มากกว่าความถี่ที่สนใจ 2.5 เท่า หรือใช้แอเลียซิงฟิลเตอร์เพื่อกรองความถี่ที่ไม่ต้องการออก เป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้แปลงสัญญาณจากเวลาเป็นความถี่ ทำให้ความสามารถระบุได้ว่ายอดสัญญาณแต่ละยอดมาจากชิ้นส่วนใดของเครื่องจักร ประเภทของเครื่องจักรตามมาตรฐาน ให้ประเมินความรุนแรงของการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรโดยใช้ค่าความเร็วเป็นหลักและแบ่งเครื่องจักรออกเป็นสี่ประเภทตามขนาดและการติดตั้ง ประเภทที่หนึ่ง เล็ก เครื่องจักรขนาดเล็ก ประเภทที่สอง เครื่องจักรขนาดกลาง ประเภทที่สาม เครื่องจักรขนาดใหญ่ที่มีฐานติดตั้งแข็งแรง ประเภทที่สี่ เครื่องจักรขนาดใหญ่ที่มีฐานติดตั้งยืดหยุ่น บทนำและวัตถุประสงค์ของการวัดความสั่นสะเทือน การวัดความสั่นสะเทือนคือการตรวจสอบและวิเคราะห์พฤติกรรมของระบบเครื่องจักร เพื่อยืนยันการออกแบบและหาค่าพารามิเตอร์สำคัญของระบบ เช่น มวล และความแข็งแกร่ง ทดสอบความทนทานของผลิตภัณฑ์ต่อแรงกระแทกและความล้า ตรวจสอบสภาพเครื่องจักร เพื่อตรวจจับความผิดปกติและความเสียหายตั้งแต่เริ่มต้น พารามิเตอร์หลักที่ใช้วัด ได้แก่ ความถี่ บอกว่าสั่นบ่อยแค่ไหน ขนาดการสั่นสะเทือนมีสามแบบ คือ การขจัด ความเร็ว และความเร่ง มุมเฟส บอกความแตกต่างของตำแหน่งที่สั่น โดยความเร็วจะถูกใช้เป็นค่าอ้างอิงหลัก และสัมพันธ์โดยตรงกับพลังงานในการสั่นสะเทือน หน่วยวัดขนาดสัญญาณความสั่นสะเทือน หน่วยวัดเหล่านี้ช่วยให้เราประเมินและเข้าใจลักษณะของสัญญาณได้แม่นยำยิ่งขึ้น Peak Level ใช้สำหรับวัดค่าสูงสุดของการสั่นแบบกระแทก Peak to Peak Level วัดระยะการเคลื่อนที่ทั้งหมด เหมาะกับการพิจารณาช่องว่างระหว่างชิ้นงาน Root Mean Square เป็นค่าเฉลี่ยทางสถิติที่ใช้ประเมินพลังงานของการสั่นสะเทือนโดยรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โคลสแฟกเตอร์ เป็นอัตราส่วนที่ใช้บอกลักษณะของสัญญาณ โคลสแฟกเตอร์สูง สัญญาณมีลักษณะเป็นการกระแทกหรือพัลส์ โคลสแฟกเตอร์ต่ำ สัญญาณมีลักษณะเป็นแบบสุ่มหรือแรนดอม ชนิดของหัววัดสัญญาณ ดิสเพลสเมนต์ ทรานสดักชัน วัดการกระจัดด้วยหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็ก พลอสำหรับวัดระยะห่างแบบไม่สัมผัส เวโลซิตี้ทรานสดักชัน วัดความเร็วโดยแปลงการสั่นเป็นการเหนี่ยวนำไฟฟ้า แอคเซลอโรมิเตอร์ วัดความเร่งโดยอาศัยหลักการแรงกดเปลี่ยนเป็นประจุไฟฟ้า ต้องวัดความถี่ธรรมชาติของหัววัด อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดความสั่นสะเทือน การประมวลผลสัญญาณ ตัวกระตุ้น แอมพัลส์แฮมเมอร์ สร้างแรงกระแทกเพื่อหาความถี่ธรรมชาติของระบบ วิบราชั่นแชก สร้างการสั่นแบบต่อเนื่องหรือสุ่มตัววิเคราะห์สัญญาณ อุปกรณ์ที่ใช้บันทึกและวิเคราะห์สัญญาณ เช่น การทำ FFT เพื่อหาความถี่ การประมวลผลสัญญาณ แซมปลิง การสุ่มวัดสัญญาณ แอลิอาซิง ปัญหาที่เกิดจากการสุ่มวัดสัญญาณความถี่น้อยไป ทำให้ข้อมูลผิดพลาด